สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูปูนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันค่ะ โครงสร้างภายนอกของพืชเราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ดกันค่ะ เรามาดูสิคะว่าหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชนั้นมีอะไรกันบ้าง หน้าที่ของราก รากเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตและแผ่ขยายอยู่ใต้ดิน หน้าที่ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช รากประกอบไปด้วย 3 ลักษณะ 1. รากแก้ว มีลักษณะโคนโตแล้วค่อยเรียวเล็กลงไปถึงตอนปลาย 2. รากแขนง เป็นรากที่เจริญเติบโตออกมาจากรากแก้วและแตกแขนงออกเป็นทอดๆ 3. รากฝอย เป็นรากเส้นเล็กๆที่มีขนาดโตสม่ำเสมอ และงอกออกมาเป็นกระจุก นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ รากแก้วและรากแขนงเราจะพบในพืชใบเลี้ยง คู่ค่ะ และรากฝอยเราก็จะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ มาดูหน้าที่ของลำต้นค่ะ ลำต้น ประกอบไปด้วยท่อลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารค่ะ ท่อลำเลียงน้ำทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช และลำเลียงน้ำไปสู่ใบ เพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืชค่ะ ท่อลำเลียงอาหารจะทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่สร้างขึ้นจากใบไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ หน้าที่ของใบ ใบจะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปตามชนิดของพืช ใบมีหน้าที่หลักคือสร้างอาหารหายใจและคายน้ำ ปากใบจะทำหน้าที่หายใจโดยมีการแลกเปลี่ยนแก๊สทางปากใบและคายน้ำออกมาทางปากใบ นักเรียนลองดูรูปนะคะ ลักษณะปากใบเปิดกับลักษณะของปากใบปิดค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองดูคลิปนะคะ การคายน้ำของพืชกันค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าพืชคายน้ำที่บริเวณปากใบ การคายน้ำของพืชก็จะเป็นการแพร่ของน้ำออกทางปากใบ ซึ่งการคายน้ำจะช่วยลดอุณหภูมิให้แก่พืชนะคะ นักเรียนดูภาพตามไปเลยนะคะ ลักษณะของปากใบเปิดและปากใบปิดค่ะ ปากใบก็จะมีลักษณะเป็นรูเล็กๆ กระจายอยู่ในใบพืช ส่วนมากจะพบปากใบบริเวณท้องใบหรือผิวใบด้านล่างนะคะ ปากใบทำหน้าที่หายใจ คายน้ำ และแลกเปลี่ยนก๊าซค่ะ การคายน้ำของพืช นักเรียนดูนะคะ รากพืชนะคะ จะดูดน้ำและแร่ธาตุ ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุขึ้นสู่ลำต้น จากนั้นใบก็จะทำหน้าที่คายน้ำค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ น่าจะรู้เรื่องมากกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะ มาดูอันสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช หรือเราเรียกว่าการสร้างอาหาร การที่พืชจะสร้างอาหารได้นะคะ ก็จะต้องมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ก็จะทำหน้าที่ดูดจับแสงมาใช้ในกระบวนการสร้างอาหารนะคะ เมื่อสร้างอาหารเสร็จแล้วสิ่งที่ได้กลับมาค่ะ น้ำตาลกลูโคส เป็นอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ พืชจะลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆ หลังจากนั้นก็จะเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้ง แก๊สออกซิเจน พืชจะคายแก๊สออกซิเจนออกทางปากใบ ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ น้ำ พืชจะคายน้ำออกมาทางปากใบเช่นเดียวกันค่ะ จะทำให้อากาศชุ่มชื่น ทีนี้มาดูส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้ก็จะมีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียค่ะ หน้าที่ของกลีบเลี้ยงทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะ กลีบดอกทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ กลีบดอกมักจะมีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อล่อแมลงให้มาผสมเกสรนั่นเองค่ะ เกสรเพศผู้จะทำหน้าที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ เกสรเพศเมียก็จะทำหน้าที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย แต่ดอกไม้ทุกชนิดไม่ได้มีเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะคะ หวังว่า วันนี้นักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ ลองตอบคำถามวิทย์คิดสนุกกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ปัจจัยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมีอะไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 พืชใช้แก๊สอะไรในการหายใจ พืชใช้แก๊สอะไรในการหายใจเหมือนกับคนหรือเปล่านะ และข้อที่ 3 ค่ะ พืชคายน้ำทางใด อันนี้ก็ง่ายนิดเดียว นักเรียนลองตอบคำถามแล้วส่งมาในไลน์ครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ